Got a path to Nirvana. Tell me, do you wanna cross that bridge, saying it's about time? All in love, lost in the summer. Jump right into the pool of your
ครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่น Everest ขับเคลื่อน4ล้อนะครับTitanium Plus ราคาคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้วย Everest ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย สำหรับคันนี้แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนแล้วก็แต่งอะไรบ้างพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 210 แรงม้านะครับเป็น Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 60 สปีด สำหรับด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford ซึ่งคันนี้ทำเป็นสีดำล้วนนะครับ ให้มัน match กับตัวสีรถนะฮะพร้อมกับไฟ LED ตรงกระจังหน้านะครับเป็นสีส้ม 3 ดวง ตัว LED นี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับถ้าไม่ชอบสีส้มก็เปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะครับ มีการติดตั้งตัวชุดกันชนด้านล่างนะครับเป็นชุด Y นะครับ ก็บิวทั้งกันชนเลยนะครับจุดเว้าต่างๆของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แต่งขึ้นมาแล้วสวยดุดัน แล้วก็ดูรถ ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างเพิ่มเติมตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับของ Y เช่นเดียวกันนะครับ ก็ match กับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับอย่างคันนี้เดิมจะเป็นแม็กขอบ 20 ซึ่งคันนี้เปลี่ยนแม็กของแวมไพร์ให้นะครับสเปคยางจะเป็น 265 นะครับ 55 R20 พร้อมยางโตโยไทย ก็จะได้ความนุ่มเงียบในการขับขี่ด้วยนะครับ แม็ก 20 เช่ากันนะครับเป็นลายซี่นะครับสีดำ ให้มัน match กับตัวรถได้ลมความเป็นสปอร์ตแล้วก็ได้ความดุดันด้วย สำหรับด้านข้างนะครับก็เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ สำหรับกันริ้วรอยต่างๆกรณีที่เราเปิดประตู มีติดตั้งกันสาดประตูนะครับติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ ด้านท้ายนะครับมีติดตั้งตัวสเกิร์ตหลังของชุด Y เช่นเดียวกันให้นะครับ จุดเว้าต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิม ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นแถมชุดแต่ง Y แบบนี้ได้นะครับ หรือเลือกหลักเบี้ยพิเศษได้เลย รถเริ่มมีแล้วนะครับจองก่อนรับรถก่อนนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Everest ขับเคลื่อน4ล้อ Titanium Plus นะครับ กับชุดแต่งบอดี้เป็นชุด Wild นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่ามีโปรโมชั่นไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I'm never gonna let you go. With your love, I'd never be alone. There's only one thing I know for sure. I'm never gonna let you go.